สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวแท็กซี่ใจดีถอยมารับสาวท้องแก่ทนไม่ไหวเห็นหลายคันปฏิเสธสุดท้ายเด็กคลอดบนรถ จากรายงานข่าววันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสน.วิภาวดีรับแจ้งเหตุหญิงคลอดลูกบนรถแท็กซี่ถนนวิภาวดีขาออกบริเวณป้ายรถเมล์หน้าโรงแรมมิราเคิลแกรนด์ เหตุเกิดเมื่อเวลา 8:50 น.โดย10 ตำรวจโทสุริยามณีมากสน.วิภาวดีเพิ่มเติมเบื้องต้น บนรถแม่เด็กเรียกแท็กซี่มาคนเดียวจะให้ไปส่งคลอดที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ระหว่างทางมาถึงหน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทารกได้คลอดออกมาเป็นเพศชายแข็งแรงดีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะปลอดภัยดีทั้งแม่และลูก ต่อมา JS 100ติดต่อไปยังนายมณะแชล่มนงนุชผู้ขับแท็กซี่สีส้มททหารรอจุฬา-8321 กทมคันดังกล่าวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนเกิดเหตุว่าช่วงนั้นตนขับรถผ่านตลาดยิ่งเจริญเห็นชายซึ่งเป็นสามีพยายามเรียกรถแท็กซี่คันอื่นๆอยู่แต่ก็ถูกปฏิเสธไม่มีคันไหนรับไป ตนที่ขับเลยไปหน่อยแล้วจึงถอยกลับมารับซึ่งสามีที่เรียกรถบอกว่าภรรยาเจ็บท้องคลอดขอให้พาไปส่งพยาบาลโรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะคนเดียวก่อนส่วนตัวสามีได้วิ่งกลับเข้าไปข้างในซอยเพื่อไปเอาของและจะขี่รถตามมา ภรรยาจึงโดยสารมาคนเดียวแต่ปรากฏว่าระหว่างทางที่ขับรถมานั้นตนเห็น เด็กคลอดออกมาแล้วจึงจอดข้างทางและช่วยคนขับแท็กซี่คันอื่นช่วยดูและประสานงานกู้ชีพคุ้มเกล้า ระหว่างนั้นตนก็อุ้มเด็กไว้ยังไม่ตัดสายสะดือ รอประมาณ10 นาทีเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็มาและดำเนินการต่อรู้สึกตื่นเต้นมากและยินดี ด้วยที่แม่และเด็กปลอดภัย ครับข่าววันนี้นะครับเขาว่าคลอดลูกบนรถจะให้โชคนะประมาณนั้นนะครับทะเบียนก็ ลงท้าย8321หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ